อัปเดตสถานการณ์นะน้ำแม่ง เมื่อวานน้ำอยู่ตรงเนี้ย ดูตอนนี้ดิ ขึ้นโคตรเร็วฮะ ไปเก็บของไม่ทันแน่เลยตอนเนี้ย เข้าห้องยังวะเนี่ย โอ้ยังเลยหน่อยนึง ดูดิ ถึงนี่แล้ว โอ้โหเละ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเนื่องจากว่าไปทำธุระ พิโลก ไปกับพิโลกพิจิตรบ่อยฮะ แถมน้ำท่วมอีก ต้องย้ายของทั้งที่ทางเละๆเนี่ย หยี อีกรน ขึ้นโคตรไว เพราะเมื่อวานยังอยู่ตรงเนี้ยน้ำอ่ะ วันนี้ขึ้นนี่แล้วท่วมถึงนู่นเลย หมดแล้ว วันนี้ใส่ต้องย้ายของอีกไม่ได้เล่นอีก โอ้ ขาบงู ก็คงต้องย้ายของขึ้นบนบ้านนะและห้องก็ยังไม่ได้ทำเลยตอนนี้ สภาพ จะท่วมทำไมก็ไม่รู้น้ำอ่ะ น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ ดูดิน้ำ ดันไปดันมาอยู่เนี่ย สภาพพี่ปอมมันก็เพิ่งตื่นนอนเลย หวาดระแวงฮะตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นรู้สึกน้ำขึ้นผิดปกติ ของก็ยังไม่ได้เก็บไปดูข้างนอกเลย รกไปหมด ขออภัยนั่นจะเป็นหวัดนะ น้ำขึ้นเยอะเยอะจะแบบเยอะเยอะเฮียๆเลยครับ โอเค แล้วก็ไปเก็บของอะไรก่อน ไม่รู้ว่าจะได้เล่นอีกทีตอนไหนเลยเกมน้ำมันท่วม ไปละฮะบาย